ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง ชื่อช่องอะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมวันพันแมน ตอนนี้เราก็เล่นไปนานเล่นอะไรวันเล่นวันนี้แต่ว่าตึงแล้วไง นี่ชื่อว่าปิมคุงพี่ตึงเพราะว่าเรา FC พี่ปิมคุงไง พี่ปิมคุงเล่นเกมนี้หรือเปล่าอยากรู้ เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลย ยูฮู เอาแมปไหนดีทุกคน เราสุ่มแล้วนะทุกคน แต่เราไม่ได้ตัวตึงเลยว่ะ อันนี้ก็แล้วกัน คือแบบเรากากไงทุกคนเพิ่งเล่นวันนี้คิดดู นี่เรายังไม่ชนะฟูบุกิเลย นี่ เราชาร์จพลังให้กับหน้ากากหวานนะครับ นี่ ต่อยอย่างแรงแต่ต่อยแค่สองหมัดนะครับ ต่อยไปอีกอันนี้เป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะครับเพิ่งได้มา อันนี้นะฮะ ไปต่อยรัวๆเลย ทำไงเนี่ยด่านเนี้ยให้มันชนะเพราะว่าเราเล่นมาตั้งนานยังไม่ชนะเลยนะทุกคน เพราะว่ามันตีแรงมาก เราเนี่ยถึงจะอัพเลเวลมาก็ดีก็เถอะแต่ฟูบุกิโคตรตึงอ่ะทุกคน ดูดิตายไปแล้วตัวนึง ฟูบุกิตึงมากทุกคน ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็ขออภัยนะทุกคน ว่าเราไม่ได้ตึงอย่างที่ทุกคนคิด ว่าทุกคนก็ไม่คิดว่าเราตึงแล้วแหละ ดึง ย่า ตบหน้าพี ฟูบุกิตีแรงมากทุกคนเราต้องให้ซิตามะมาจัดการฟูบุกิและ เอาไซตามะมาจัดการฟูบุกิดีไหม แต่เอาไซตามะมาจัดการฟูบุกิไม่ได้นั้นเราจัดการ
普通のパンチ。
ลิลี่ก่อนเลยกันลิลลี่อะไรก็ไม่รู้ จำชื่อบ่ได้ นี่ยิงไปเลยทุกคน ให้มันตายเลย
แต่ตายแบบ
นะครับ
แต่ว่าคนนี้ได้เดือนตาย
อะไรวะ ทุกคนผมพ่ายแพ้ เราพ่ายแพ้ให้กับมันทุกคน ทำไงดี แต่ทุกคน เรามีเกมหนึ่งที่แบบเราหมั่นไส้มากเลยว่ะ หมั่นไส้มากกว่าเกมนี้อีกอะทุกคน หมั่นไส้มาก แต่ เราจะสู้ได้ไหมเราจะสู้เขาได้ไหมมาดูกัน ก็คือ1-1กับเพื่อน เราจะมา1-1กับเพื่อนใหม่ของเราไปดูกัน คนนะครับตอนนี้เราก็ ชาร์จพลังให้กับเจนอสนะครับ แล้วเราก็จับยิงไปเลยตู้ โอ้เจนอสนี่คือชาร์จพลังมาดีนะครับเนี่ย แต่เพื่อนทำไมเขาดูแบบ ยังไงครับเขาไม่ได้เพื่อนไม่ได้เล่นเองนะคนบอทเล่นให้แต่ว่า ถ้าใครอัพมาโหดบอทก็จะเล่นให้โหดๆเลย แต่คนนี้ไม่รู้ทำไม นี่เราตีแค่แป๊บเดียวก็จะตายหมดทั้งตี้แล้วเนี่ย เรามาเล่นแค่แป๊บเดียวนะคนเราก็จะลงคลิปละ เราก็ยังตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะทุกคนเราก็เลยไม่ตัดต่อก่อน นี่ มันเรียกว่าอะไรเนี่ยทุกคนไอตัวเนี้ย เราเรียกว่าคิงคอง เราไม่รู้ชื่อ เรารู้ชื่อแค่ไม่ติด เรารู้ชื่อแค่ไม่กี่ตัวละครนะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันแต่เราเล่นเกมเป็นนิดนึง เพราะว่าใครสอนรู้ไหมทุกคนร้านเราสอน เราก็เลยเล่นเป็น นี่ไง เจน้อยเป็นคู่ปิดฉากหรือไม่ครับมาดูกัน โอ้ เจน้อยไม่ได้ปิดฉาก โอ้โหปิดฉากเองซะนั้น เจน้อยเป็นผู้แบกนะฮะ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนละกันเนาะค่อยมาพรุ่งนี้ต่อเนาะ บ๊ายบาย